สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรื่องพิเศษจากพี่นนท์ช่างภาพที่อยู่เชียงใหม่มานาน เรื่องเกิดตอนเทศกาลลอยกระทงปีที่แล้ว บนสะพานนวรัฐที่คนเชียงใหม่เรียกขัวเหล็ก สถานที่ดังที่ใครมาเชียงใหม่ต้องแวะถ่าย พี่นนท์ทำงานช่างภาพมา10กว่าปีแล้ว ถ่ายงานอีเวนต์แต่งงานบรรยากาศงานต่างๆ ช่วงลอยกระทงเป็น high season งานยุ่งมาก ปีนั้นเขาได้งานถ่ายบรรยากาศริมแม่น้ำปิง ต้องไปถ่ายตั้งแต่เย็นจนถึงตี 1 งานถ่ายตรงสะพานนวรัฐเป็นงานประจำปี เพราะคนชอบมาปล่อยโคมกันบนสะพาน วันนั้นตั้งกล้องอยู่ริมสะพานตั้งแต่บ่าย 4 คนเริ่มแน่นมาเรื่อยๆ เต็มไปหมดทั้งสะพาน ถ่ายภาพบรรยากาศคนปล่อยโคมกันสนุกมาก พอประมาณ2 ทุ่มคนเริ่มค่อยๆเบาลง3 ทุ่มเศษเหลือคนอยู่น้อยมาก พี่นนท์ยังคงอยู่ต่อเพราะงานยังไม่เสร็จ ต้องถ่ายบรรยากาศกลางคืนให้ครบ ประมาณ4 ทุ่มครึ่งเหลือคนแทบไม่มี มีแต่เสียงรถวิ่งผ่านไปมาบนสะพาน
พี่นนท์เดินไปตั้งกล้องทางฝั่งตะวันออก มุมนี้มองเห็นสะพานสวยตอนกลางคืน ไฟริมแม่น้ำสะท้อนน้ำดูสวยงามมาก กำลังถ่ายอยู่ก็ได้ยินเสียงเดินข้างหลัง เสียงเท้าเดินช้าๆ เหมือนคนเดินมา หันไปดูก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา สวมชุดไทยสีขาว ผมยาวมัดเกล้า พี่นนท์คิดว่าคงเป็นคนมาถ่ายรูป ก็ทักทายไปเรียบๆ ผู้หญิงคนนั้นยิ้ม แล้วก็เดินผ่านไปทางกลางสะพาน พี่นนท์ก็กลับมาถ่ายภาพต่อตามปกติ พอถ่ายเสร็จก็เดินไปตั้งกล้องอีกมุม ครั้งนี้ไปทางกลางสะพานหันหน้าไปปิง ตอนนั้นเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆ คนเดินผ่านไปมามีอยู่นิดหน่อย พี่นนท์ถ่ายไปสักพักก็เห็นอีก ผู้หญิงคนเดิมยืนอยู่ริมราวสะพาน มองลงไปข้างล่างนิ่งๆ ไม่ขยับ
พี่นนท์เริ่มรู้สึกแปลกๆ เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เดินหนี ไปถ่ายภาพด้านอื่นต่อให้ได้มุมครบ เวลาผ่านไปถึง6 ทุ่มเศษ คนบนสะพานเหลือน้อยมากแล้ว พี่นนท์เดินไปตั้งกล้องฝั่งตะวันตก มุมนี้เห็นวัดเก่าแก่ริมแม่น้ำสวย กำลังปรับกล้องอยู่ก็เห็นอีก ผู้หญิงคนเดิมยืนอยู่ใกล้ๆ ครั้งนี้ยืนนิ่งๆ มองมาทางเขา ใบหน้ายังคงยิ้มเหมือนตอนแรก แต่ครั้งนี้พี่นนท์รู้สึกขนลุก เพราะผู้หญิงคนนี้เดินตามอยู่เรื่อย ทุกมุมที่ไปถ่ายก็เจอเธอ พี่นนท์พยายามทำไม่รู้ไม่ชี้ ถ่ายรูปต่อให้ครบเร็วๆแล้วกลับ แต่ครั้งนี้ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามา เดินมาช้าๆจนเกือบจะถึงตัว พี่นนท์หันไปทักว่าหาอะไรไหม ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ แค่ชี้ ชี้ไปทางแม่น้ำด้านล่างสะพาน แล้วก็พูดเบาๆ เสียงแหบพร่า บอกว่า ช่วยหน่อย ตกน้ำ
พี่นนท์ตกใจ รีบถามว่าใคร
ผู้หญิงคนนั้นพูดซ้ำอีกครั้ง ช่วยหน่อย ตกน้ำ แล้วก็ชี้ พี่นนท์เริ่มรู้สึกว่าผิดปกติ ชุดที่ใส่มันเปียกโชกทั้งตัว ผมที่มัดไว้มันหยดน้ำลงพื้น แต่เมื่อกี้ตอนเจอมันแห้งปกติ ยิ่งมองยิ่งเห็นชัดว่าชุดเปียกจริง เหมือนเพิ่งขึ้นมาจากน้ำเมื่อครู่ พี่นนท์ถอยหลังช้าๆ มือสั่น ผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนนิ่ง ๆ แล้วพูดอีกครั้ง ช่วยหน่อย พี่นนท์รีบเก็บกล้องด่วนไม่รอช้า วิ่งหนีไปทางปลายสะพานทันที ระหว่างวิ่งก็หันกลับไปมอง ผู้หญิงคนนั้นยังยืนนิ่ง ๆ แล้วค่อยๆเดินไปทางราวสะพาน
พี่นนท์วิ่งไม่หยุดจนลงจากสะพาน รีบโทรหาเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งหมด เพื่อนแนะนำให้กลับบ้านไปก่อน อย่าอยู่ที่นั่นนานไม่ดี พี่นนท์ขับรถกลับบ้านด้วยใจหาย คืนนั้นแทบนอนไม่หลับเลย พอเช้ามาเริ่มคิดว่าอาจฝัน เลยลองเปิดไฟล์รูปมาดู พบว่ารูปที่ถ่ายมาหลายร้อยภาพ มีรูปหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นรูปที่ถ่ายตอนต้นคืน เห็นผู้หญิงยืนอยู่ริมราวสะพาน แต่ในภาพชุดที่สวมไม่ใช่สีขาว เป็นชุดสีเข้มเปียกน้ำทั้งตัว หน้าตาไม่ชัดเจน มัวมัวคล้ายเบลอ พี่นนท์ขนลุกทันที หลบทิ้งทันที แต่ก็ยังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่เรื่อย เลยไปถามคนแก่ๆในชุมชน ได้ความว่าที่สะพานนวรัฐมีเรื่องเล่าว่ามีคนตกน้ำตายตรงนั้นหลายคน โดยเฉพาะช่วงน้ำหลากเดือน10บางคนตกเอง บางคนกระโดด สมัยที่สะพานยังเป็นไม้มีเหตุ แม่ค้าขายของบนสะพานตกลงไป พยายามว่ายกลับแต่กระแสแรง ถูกน้ำพัดไปจนเสียชีวิต ช่วงสร้างสะพานใหม่ก็มีคนตกจากสะพานตอนก่อสร้างตาย แล้วก็มีคนกระโดดฆ่าตัวตายด้วย
คนแก่บอกว่า ถ้าเจอให้ไม่ต้องสน อย่าพูดด้วย อย่าหันไปมอง ให้เดินออกจากสะพานไปเร็วๆ ถ้าหันไปมองหรือตอบกลับ เดี๋ยวจะติดตามไปถึงบ้านได้ พี่นนท์ฟังแล้วยิ่งหนักใจ เพราะตัวเองตอบกลับเธอแล้ว คืนนั้น พี่นนท์นอนอยู่บ้าน ประมาณตี 2ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังเบาๆทีละที พี่นนท์ลืมตาขึ้น แล้วนิ่งฟัง เสียงเคาะดังอยู่ต่อเนื่องไม่หยุด ลุกไปดูช่องมองที่ประตูด้วยความกลัว เห็นเงาคนยืนอยู่หน้าประตูนิ่งๆ ไม่ชัดว่าใคร แต่รู้ว่ามีคนจริง พี่นนท์ไม่กล้าเปิดประตู กลับไปนอนดึงผ้าห่มคลุมหัว เสียงเคาะดังอยู่จนเกือบรุ่ง พอแสงสว่างก็หายไปเอง
วันรุ่งขึ้น พี่นนท์ไปหาหมอ หมอดูให้แล้ว แล้วบอกว่ามีอะไรตาม เป็นวิญญาณที่ยังติดค้างอยู่ ต้องทำพิธีปลดเปลื้องให้เธอ หมอทำพิธีให้ที่บ้าน จุดธูปเทียน สวดคาถา บอกกับวิญญาณนั้นว่าปล่อยวาง อย่าติดค้างอยู่ที่นี่ต่อไป หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิด พี่นนท์กลับมาเป็นปกติได้ แต่ก็ไม่กล้ากลับไปสะพานนวรัฐ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ถ้ามีงานถ่ายบนสะพาน พี่นนท์จะปฏิเสธทุกครั้ง ไม่อยากเสี่ยงเจออีก เพราะครั้งนั้นหวาดกลัวมาก สิ่งที่น่าสนใจคือหลังเหตุการณ์
พี่นนท์ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม พบว่าหลายคนเคยเจอเหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่อยู่ตอนดึก มีคนเห็นผู้หญิงยืนริมราว บางคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วย บางคนเห็นเงาคนเดินบนสะพาน แต่พอตามไปดูก็หายไป คนเชียงใหม่รู้กันดีว่าสะพานนี้มีเรื่อง แต่ไม่ค่อยพูดกัน เพราะกลัวจะมีผลกับการท่องเที่ยว แต่จริงๆ แล้วเรื่องมีจริง คนท้องถิ่นจะไม่ค่อยอยู่ดึก ถ้าจำเป็นต้องผ่านก็ผ่านเร็วๆ ไม่แวะยืนมองหรือมองน้ำนาน พี่นนท์บอกว่า ตอนนี้ถ้าจะไปสะพานนวรัฐ ไปตอนกลางวันดีกว่า อย่าไปตอนดึกถ้าไปคนเดียว เพราะไม่รู้จะเจออะไร เรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความลับดำมืดที่จังหวัดเชียงใหม่ คุณผู้ชมคิดว่า สิ่งที่คุณพี่นนท์ต้องเผชิญคืออะไรกันแน่ครับ หากมีเรื่องเล่าผีจากประสบการณ์จริง ส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และฝากรีวิวให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ